กูเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วกูเหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้วทำไมกูต้องอายอะไรอีกกูไม่เข้าใจเลยทำไมมึงยังจะหมกมุ่นอยู่กับผู้หญิงชั้นต่ำอย่างอีนวลอยู่ได้ มันทำของใส่มึงเหรอ
และถ้าฉันจะยุ่งกับนวลแล้วแม่จะเดือดร้อนอะไร ฉันแต่งงานกับเปรเพื่อทำตามใจแม่แล้ว
จอม นี่มึงพูดอะไรนะ
ฉันแต่งงานกับเปก็เพื่อความสุขของแม่ แล้วฉันจะมีนวลไว้อีกคนเพื่อความสุขของฉันบ้างแล้วแม่จะทำไม
ได้ มึงพูดกับกูแบบนี้ใช่ไหม ได้ กูจะโทรหาหนูเปเดี๋ยวนี้แหละ
แม่อยากนะแม่จะทำอะไรเนี่ยฮะแม่จะทำอะไรแม่เป็นบ้าไปแล้วเหรอฮะ
ทำไม กูไม่ได้บ้ามึงไงสิบ้า ฮะ น้องเปรน่ะเขาอย่างกับนางฟ้า แต่มึงน่ะมาหมกมุ่นอยู่กับอีเปรตอย่างอีนวลอยู่ได้ กูไม่ยอม กูจะทำทุกทางให้พวกมึงเลิกกัน
แต่ถ้าแม่บอกเป คนที่จะเลิกกับฉันมันไม่ใช่นวลหรอกนะ แต่จะเป็นเปล แล้วทีเนี้ย แม่จะเสียใจ ไปกลับบ้าน
กูไม่กลับ
กลับบ้าน
กูบอกว่ากูไม่กลับ มึงเล่นไหมไอ้เลว ไป มึงกับเลว เลวเหมือนพ่อมึงอะ
จะพูดถึงพ่ออีกทำไม
แล้วทำไมกูจะพูดไม่ได้ฮะ ก็ดูมึงทำตัวเขาสิ มึงก็เห็นอยู่ว่าพ่อมึงทำอะไรไว้บ้าง ไปมีเมียน้อยเอาตัวรอดป้นเปิดแต่อีบ้านนุช มันไม่ดูดำดูดีอะไรกับพวกมึงเลย มีแต่กูเนี่ยแทนที่จะได้อยู่สุขสบายกูต้องมานั่งหลังขดหลังแข็งทำข้าวแกงเลี้ยงมึง แล้วดูมึงทำตัวเขาสิ
ฉันขอร้องเถอะแม่ฉันขอร้อง แม่เลิกเล่นบทลำบากลำบนเพื่อฉันเถอะ ฉันเบื่อว่ะ
ไอ้จอม มึงพูดกับแม่แบบนี้เหรอ
ก็ฉันพูดความจริงทั้งนั้น แม่รู้อยู่แก่ใจว่าแม่ต้องการอะไรจากฉัน โดยเฉพาะที่แม่บังคับให้ฉันไปแต่งงานกับเปรเนี่ย หรือแม่จะบอกว่าเพราะแม่อยากจะให้ฉันได้ดีอย่างนั้นเหรอ ฮะ โอ้ยแม่ แม่พูดความจริงออกมาบ้างเถอะ แม่อยากให้ฉันแต่งงานกับเปรเพื่อที่จะปอกลอกบ้านนั้นมาปรนเปรอแม่แค่นั้น แม่ไม่อยากจะให้ฉันได้ดีอะไรเลย แล้วเรื่องที่แม่มีปัญหากับฉันกับนวลตอนเนี้ย เพราะแม่กลัวว่าวิมานที่แม่หวังมันจะพังลงใช่ไหมล่ะ
ก็แล้วทำไมฮะกูเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยกูจะสบายบ้างก่อนตายเนี่ยกูผิดมากใช่ไหมกูผิดใช่ไหม
เออ ก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วไม่ต้องห่วงว่าตัวเองจะไม่สุขสบายเลยนะ เพราะฉันทำเพื่อแม่ได้อยู่แล้ว แต่ฉันขออย่างเดียว อย่าพูดเหมือนว่าตัวเองทำเพื่อฉันอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่แท้จริงแล้วเนี่ยแม่ทำเพื่อตัวเองมากกว่า
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกัน แล้วเธอกลับทำให้ใจลำบาก